สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าเพชรซี่ก็ให้แม่นะคะ แม่ของป้าเพชรซี่นะคะ กับน้องทับทิมนะคะ ไปถ่ายภาพมุมไกลนะคะ ก็คือไกลออกไปอีกนะคะ และมองเข้ามาหาบ้านของเรากลางทุ่งนานะคะ อยากจะเห็นว่าภาพมุมไกลเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่จะเห็นวิวนะคะ ตอนนี้แม่ป้าเพชรซี่ก็ไม่รู้ขุดทำอะไรนะคะ รู้สึกว่าจะเหมือนจะเห็นบอกตอนแรกว่าจะมาปลูกตะไคร้นะคะโอ้โหดูข้าวนะคะ ข้าวนี่น่าจะท้องหรือยังนะคะ น่าจะเขาเรียกว่าก่อนจะออกรวงเนาะข้าวก็จะท้องก่อนนะคะ ดูค่ะข้าวข้างหลังตรงก้นแม่ป้าเพชรซี่นะคะก็จะเป็นนาของของญาติกันนะคะก็คือของญาติเรานะคะเขาจะติดแดนแดนนาเขาจะติดกันแบบนี้นะคะ อันนี้ข้าวก็ไล่ไล่เลี่ยกันนะคะ กับข้าวทางบ้านของเรานะคะ ตอนนี้แม่ก็เหมือนถางหรือว่าขุดหลุมนะคะ เหมือนจะปลูกตะไคร้นะคะ เพราะว่าถ้าเดินถัดไปอีกนะคะ มันจะเป็นบ่อนะคะ มันจะเป็นบ่อสระไว้เลี้ยงปลานะคะ แต่มันบ่อเล็กไปนิดนึงเนาะ เคยเอาโซดากับลุงคิดกับโซดาเคยพาเดินไปนะคะ แต่เป็นเป็นน้ำสีแดงค่ะ แถวนี้น้ำมันจะเป็นดินโคลนค่ะ เพราะข้างล่างเป็นดินเหนียวนะคะ โอ้โห น้ำแบบว่าน้ำก็แบบอยู่ในนานี่ดูเห็นน้ำไหมคะ คือน้ำก็เยอะนะคะ คือน้ำเริ่มขังในนาแล้วนะคะ ช่วงนี้ลูกปลาลูกกบจะเยอะมากเลยนะคะ เขาจะเรียกฮวกเนาะฮวกอะค่ะที่เป็นตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นค่ะบ้านของเรานะคะ อ้าว อะไรเนี่ยเห็นอยู่แวบเดียวนะคะ <laughs> ทับทิมก็กลับมาตรงนี้อีกแล้วนะคะ อ๋อจะมาดูยายเอาตะไคร้นะคะ ลงในหลุมนะคะ ก็คือปลูกตะไคร้เนี่ยเขาจะยึดดินดีนะคะเขาจะคล้ายๆหญ้าคาใช่ไหม หญ้าคาหรือหญ้าอะไรนะ พ่อหลวงของเราเคยอ่าเคยบอกไว้นะคะก็จะยึดดินไม่ให้คันเทนาเขาซุดไปกับน้ำนั่นเอง ตะไคร้เขาก็คล้ายๆกันค่ะ เพราะว่าตะไคร้เนี่ยเขารากเขาก็จะแบบว่าเยอะมันจะเกาะดินดีเหมือนกันนะคะ ก็นี่ค่ะก็คือตอนนี้อยากจะเห็นบ้านนะคะ แต่รู้สึกว่าคนถ่ายนี่จะมาเน้นแต่ ขุดปลูกต้นตะไคร้จังเลยนะคะ เราก็ไม่รู้จะเห็นบ้านตอนไหนนะคะ ก็ ดูกันต่อไปค่ะ ก็ในเมื่อเขาถ่ายมาแบบนี้นะคะ เราก็ต้อง <laughs> เราก็ต้องดูไปตามที่เขาถ่ายมานะคะ ก็นี่นะคะ ก็โศกก็ถากไปนะคะอ่าหมุนกล้องนี่ยังนะทีมหมุนกล้องหน่อยเซ เออไม่อยากจะเห็นเสียงกับอ่าไม่อยากจะเห็นเสียมเนาะไม่ใช่เสียง นี่นะคะ นี่คือภาพมุมไกลนะคะ ภาพมุมไกลของบ้านของเรา เห็นไหมคะกลางทุ่งนาเลยนะคะ ก็จะแบบโอ้โหเด่นมากเลยนะคะ คือบ้านมันสองชั้นเนาะถ้าบ้านมันชั้นเดียวมันก็จะเจอแบบว่าต้นข้าวก็จะคุมไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะแต่ถ้าตอนนี้มันก็จะแบบว่า อ่าเขาหมุนกล้องมาตรงนี้อีกแล้วนะคะ เน้นธรรมชาตินะคะ ก็คืออะไรก็เขียวไปหมดนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ก็ถนนนะคะ รถเบนซ์ก็จอดอยู่บนถนนนะคะ จอดอยู่บนถนนเหมือนเดิมนะคะ ไอ้ตรงข้ามนี้ก็จะเป็นบ้านของอ่าคนที่เขามาขุดดินถมให้เรานะคะ ก็ถัดไปด้านขวาก็จะเป็นบ้านคนนะคะ คือบ้านมันจะเยอะนะคะ คือถ้าเรามองในกล้องอ่ะมันจะดูเหมือนไกลแต่ แต่ถ้าอยู่จริงๆแล้วมันไม่ไกลเลยนะคะ อันนี้รู้สึกเขาจะกลับกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็ตอนนี้เขาก็เหมือนกับเดินเดินไปนะคะ คือถนนตรงนี้นะคะ ทางอบตเข้ามาแจ้งกับแม่ป้าเพชรซี่แล้วนะคะ ก็คือเขาจะมาทำเป็นปูนซีเมนต์นะคะ แต่เขาจะไม่ไม่ลาดยางมะตอยนะคะ จากตอนแรกว่าจะลาดยางมะตอย แต่จริงๆน่ะลุงคริสก็จะชอบอ่าถนนแบบนี้มากกว่า เพราะว่าเวลาวิ่งหรือว่าเวลาอะไรมันดูแบบว่ามันดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเขามาปูอ่าเทพื้นซีเมนต์นะคะ มันก็จะแบบว่า โอเค ถนนมันโอเค มันไม่ไม่เลอะไม่อะไร แต่จริงๆแถวนี้มันก็ไม่ค่อยเลอะละค่ะ เห็นไหม เพราะว่ามันมันอยู่สูงกว่านานาเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี ถามว่าน้ำท่วมไหม คืออีแถวนาตรงนาตรงที่ทำนามันท่วมนะคะ แต่อีตรงบ้านคนกับถนนมันไม่ท่วมนะคะ มันไม่ท่วมนะคะ มันมันมันแปลกค่ะ มันแปลก แต่ว่าอีตรงนาของเราเนี่ย น้ำมันจะลงนา มันจะลงที่ต่ำไงคะ และน้ำปกติน้ำอ่ะสมัยนี้มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบโอ้โหล้นถนนอะไรอย่างเงี้ย ไม่เหมือนสมัยก่อนนะคะ สมัยนี้น้ำฝนมัน มันมีอ้อเจาะไอ้แจ๊ะนะคะ มันไม่พอพอท่วมนะคะ มันจะไม่เหมือนในเมือง อันนี้แม่ก็รู้สึกว่าน่าจะปลูกตะไคร้เสร็จแล้วแกเหนื่อยค่ะ เห็นจากที่ในคลิปที่แกพูดแกเหนื่อย น้องทัพทิมก็บอกให้แกยกนิ้ว แกบอกโอ้ยยกไม่ไหวจะเป็นลมนะคะ เดินก็ยังเซเลยนะคะ ก็เจ็ดสิบกว่าแล้วเนาะ อันนี้ค่ะบ้านของเรานะคะ อันนี้ภาพมุมใกล้ของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้แม่เขาก็ถามว่าเอ๊ะเสาข้างหน้าบ้านน่ะอีกเสาหนึ่งมันใหญ่อีกเสาหนึ่งมันเล็กเขาทำผิดหรือเปล่าเขาไม่ทำผิดนะคะ เขาไม่ได้ทำผิดเลยตามแปลนนะคะ เพราะตามแปลนเนี่ยอีตรงเนี้ยเขาจะก่อมาใหญ่กว่าอีตรงอ่าอีกอันหนึ่งนะคะ เพราะว่าอีตรงที่ใหญ่เนี่ยเขาจะมีท่อน้ำนะคะ ก็จะเป็นท่อน้ำแบบว่าท่อน้ำจากอีตรงระเบียงของเรานะคะ เวลามันไหลลงมาอย่างเงี้ยค่ะ เวลามันไหลมาก็ก็จะเอาเหมือนกับมีท่ออยู่ข้างในนะคะ มันก็เลยจะดูใหญ่กว่าอีกเสาอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะตรงระเบียงของเราเนี่ยมันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะคะ คือเหมือนเป็นลูกเล่นของเขานั่นเอง ส่วนอีตรงโรงรถนะคะ ช่างเขาก็ยังเดินไปเดินมานะคะ ก็ทำงานก็คือฉาบค่ะตอนนี้เขาฉาบ อีตรงโรงรถเขาจะมาก่อเสาเห็นไหมตอนนี้เป็นเสาเล็กๆนะคะเขาก็จะมาฉาบให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วแม่ก็ถามว่าไอ้ตรงโล่งๆหลังจากโรงรถล่ะไม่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 มีหลังคาหรือไม่มีนะคะ ป้าวิซี่จะเปิดโล่งเพื่อให้แสงเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ